อีกเรื่องหนึ่งตรงนี้ นะคะ ทางครม.นะคะหรือว่าคณะรัฐมนตรีก็ไฟเขียวขึ้นเงินเดือน ข้าราชการบรรจุใหม่ สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะ เรียกว่าจะปรับในอัตรา สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นระยะเวลา สอง ปีนะคะ คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กับปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็คาดว่าจะเริ่มต้นในการขึ้นเงินเดือนงวดแรกได้เนี่ย ภายหลังจากงบประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผลบังคับใช้นั่นเองคุณผู้ฟังนะคะ ทีนี้อัตราเงินเดือนข้าราชการใหม่หลายคนอยากจะฟังให้เป็นยังไงพี่ประดาวขึ้นยังไงขึ้นจำนวนเท่าไหร่อ่าบอกว่า มีการทยอยปรับอัตราเงินเดือนอ่าเดือนแรกบรรจุคุณผู้ฟังสำหรับผู้ที่บรรจุใหม่นะตามคุณวุฒิเพิ่มขึ้นทุกคุณวุฒินะในอัตราร้อยละสิบภายในสองปีคุณผู้ฟังคะเช่นว่า คุณวุฒิระดับปริญญาตรีจากเดิม หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทใช่ไหมคะก็เป็น หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อย บาทในปีที่หนึ่งแล้วก็ปรับเป็น หนึ่งหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทในปีที่สองส่วนผู้ที่ปฏิบัติงานในตำแหน่งที่ใช้คุณวุฒิระดับปวชนะคะก็จะมีเงินเดือนไม่น้อยกว่า หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเนี่ยภายในสองปี แล้วก็ปรับอัตราเงินเดือนของคุณวุฒิอื่นๆให้สอดคล้องกันอีกนะคะนี่ก็เป็นเรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นคุณผู้ฟังถือว่า ในการปรับก็จะมีวุฒิการศึกษาของปวช นะคะวุฒิการศึกษาของปวสของปริญญาตรีปริญญาโทและปริญญาเอกซึ่งก็ถือว่าปรับขึ้นมา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ อย่างเช่นว่าวุฒิการศึกษาปวชปัจจุบัน แปดพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งหมื่นสามร้อยสี่สิบ บาทในปีที่หนึ่งเนี่ย ก็ปรับเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นสามร้อยสี่สิบ ถึง หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทในปีที่สอง ปรับเพิ่มเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ บาทถึง หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยยี่สิบ บาทนะคะเราก็จะประชาสัมพันธ์เรื่องราวเหล่านี้กันต่อไปเรื่อยๆทุกรายการให้คุณผู้ฟังได้ทราบนะคะแน่นอน